สวัสดีครับเด็กๆ พบกับลุงวัฒน์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมกันเรียนรู้ในหัวข้อค่าน้ำหนักแสงเงานะครับ เด็กๆคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอะไรที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญของโลก ถูกต้องแล้วครับ มันคือพระอาทิตย์นั่นเอง แล้วทำไมแสงถึงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆล่ะครับ เก่งมากครับ เพราะวัตถุเหล่านั้นสะท้อนแสงมายังสายตาของเรา ทำให้เรามองเห็นไงล่ะครับ แต่เด็กๆครับ ลองสังเกตวัตถุเหล่านั้นดีๆสิครับ มองดูรอบๆตัวของเรา เห็นอะไรไหม มันมีบางส่วนของวัตถุนั้นไม่โดนแสงใช่ไหมครับ
ด้านล่างนะคะ
ใช่แล้วครับ มันเรียกว่าเงา แสงและเงาทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นเป็นรูปทรง คือมันมีทั้งความกว้าง ความยาวและความหนา หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีมิติ เราเคยเรียนเรื่องรูปร่างมาแล้วนะครับ รูปร่างก็คือภาพที่มีเส้นรอบๆจรดกัน เป็นรูปแบนๆ มีความกว้างกับความยาว ไม่มีความหนา เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขต เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่า รูปร่างมีลักษณะอย่างไรบ้าง เด็กๆลองดูภาพเหล่านี้นะครับ แล้วช่วยกันอ่านชื่อของรูปร่างเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปทรง รูปทรงจะแตกต่างจากรูปร่าง ตรงที่นอกจากจะมีความกว้าง ความยาว แล้วยังมีความหนาหรือความลึกด้วย ในรูปทรงที่มีปริมาตรความหนาแน่น เมื่อโดนแสง แสงไม่สามารถผ่านได้ มันจึงเกิดเงาขึ้นนั่นเอง เรามาทำความเข้าใจเรื่องเงากันนะครับเด็กๆ ในบริเวณที่เกิดเงา จะเกิดค่าน้ำหนัก เด็กๆจำคำนี้ไว้นะครับ คำว่าค่าน้ำหนัก ค่าน้ำหนักคือระดับความเข้มของแสง และระดับความมืดของเงา ซึ่งไล่เรียงจากส่วนที่สว่างที่สุด ไปหาส่วนที่มืดที่สุด น้ำหนักที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นสีเทา ซึ่งมีหลายระดับเหมือนกัน คือเทาอ่อนไปจนถึงเทาเข้ม เด็กๆครับ ค่าน้ำหนักยิ่งมีเยอะหลายระดับมากเท่าไหร่ ภาพที่เราวาดหรือดูก็จะรู้สึกกลมกลืนมากด้วย แต่ในการเรียนรู้ของพวกเราในครั้งนี้ เราจะเรียนรู้และฝึกค่าน้ำหนักเพียง3ระดับก่อนนะครับ คืออ่อน กลาง และเข้ม เรามาดูตัวอย่างจากภาพเหล่านี้ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราใส่ค่าน้ำหนักแล้วรูปทรงก็จะดูมีมิติ หรือดูมีความลึกขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ถ้าเด็กๆอยากให้ภาพวาดของเรามีมิติดูสวยงาม ก็อย่าลืมใส่ค่าน้ำหนักให้กับภาพของตัวเองนะครับ เอาละ คราวนี้เด็กๆมาลองหัดวาดภาพโดยให้มีค่าน้ำหนักกันนะครับ อย่าลืมนะครับในเบื้องต้น ให้ใส่ค่าน้ำหนัก3ระดับก่อน ฝึกฝนจนชำนาญ แล้วเราค่อยเพิ่มค่าน้ำหนักหลายๆระดับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ชื่อว่าเส้นแสนสนุกนะครับสวัสดีครับเด็กๆ